เรื่องการแพร่เชื้อโควิด -19 ขณะนี้คงจะไม่สามารถจับตามองได้ที่สมุทรสาครและจังหวัดระยองแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังพบการติดเชื้อระลอกใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยต้นทางพบผู้ติดเชื้อที่บริเวณร้านอาหาร ย่านเทเวศและปิ่นเกล้า มีคนติดเชื้อแล้วไม่ต่ำกว่า 22 คน ขณะที่คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลระบุว่าเป็นกังวลกับการระบาดระลอกใหม่นะคะ ซึ่งเห็นคนติดเชื้อเป็นร้อยคน ซึ่งก็ระบุว่าจะต้องมีมาตรการเข้ามาดูแลด้วยค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคกล่าวว่าขณะนี้ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกรุงเทพจำนวน 108 คน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเชื่อมโยงตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครรวม 70 คน พบมากสุดในเขตบางขุนเทียน 27 คน กลุ่มที่ 2 พบการระบาดในโรงงานผลิตรองเท้าที่พระราม 2 เขตบางขุนเทียน พบติดเชื้อ 7 คน เป็นคนไทยและเมียนมา ซึ่งอยู่ในสายการผลิตเดียวกัน จากการสอบสวนโรค ด้วยการเก็บตัวอย่างในพื้นที่การทำงาน พบมีเชื้อปนเปื้อนในก๊อกน้ำ อ่างน้ำ และห้องน้ำที่แรงงานได้ใช้ร่วมกัน ข้อสันนิษฐานการแพร่โรคจึงมาจากการทำงานสถานที่เดียวกัน ส่วนกลุ่มที่ 3 พบการระบาดเชื่อมโยงร้านอาหารและสถานบันเทิง มีผู้ติดเชื้อ 22 คน ซึ่งผู้ป่วยคนแรกเป็นนักเที่ยวจากจังหวัดนนทบุรี ในกลุ่มนี้เชื่อมโยงร้านอาหาร 3 แห่ง ย่านปิ่นเกล้าและเทเวศ
ซึ่งในพื้นที่กทมก็พบรายงานผู้ป่วยที่เชื่อมโยงกับเคสนักเที่ยวนนทบุรีอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับจากการทำการสอบสวนโรคร่วมกับทางสำนักอนามัยนะครับ ทางกลุ่มผู้ติดเชื้อผู้ป่วยนะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลที่สอดคล้องกันว่า ร้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ร้านนะครับ ร้านแรกนะครับก็จะเป็นร้านอาหารชื่อว่าร้านอาหารอีสานกลองแก้วแถวปิ่นเกล้านะครับ ร้านถัดไปนะครับ ร้านแซบอีสานคาราโอเกะย่านเทเวศนะครับ และร้านถัดไปนะครับ ร้านน้องใหม่พาซ่าแถวปิ่นเกล้านะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ยังพบรายงานผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขขอความร่วมมือผู้ที่ได้เข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว ระหว่างวันที่ 15-20 ธันวาคมที่ผ่านมา สังเกตอาการ 14 วัน หากพบความผิดปกติให้ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลทันที คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ประเมินสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด -19 รอบใหม่แตกต่างจากการระบาดรอบแรกโดยเฉพาะตัวเลขผู้ป่วยในประเทศเพิ่มจากหลักสิบเป็นหลักร้อยในช่วง 3 วัน ซึ่งมีจุดระบาดคือที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร และบ่อนการพนันจังหวัดระยอง ซึ่งผู้ติดเชื้อเป็นผู้ที่ทำผิดกฎหมาย โอกาสที่จะเปิดเผยตัวให้ข้อมูลเพื่อสอบสวนโรค หรือติดตามตัวผู้ติดเชื้อค่อนข้างยาก และอาจทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อในวงกว้าง
สำคัญรอบนี้ที่แตกต่างกับรอบแรก เรามีการแพร่ระบาดในคนไทยจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้ทำถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ผมเชื่อว่าในกระบวนการไปสอบสวน เพื่อจะติดตามหาผู้เสี่ยงติดเชื้อแพร่เชื้อนั้น จะไม่สามารถทำได้เต็มที่เพราะว่าคนที่ไม่ได้ทำถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะหลบไม่เปิดเผยตัว ไม่เปิดเผยตัวก็ไม่ได้มาตรวจ แต่ขณะเดียวกันถ้าเผอิญโชคร้ายว่าเขามีโควิดอยู่ในตัว คนเหล่านี้ก็จะแพร่กระจาย
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ยังเสนอแนวทางร่วมกันในการจัดการการแพร่ระบาดให้ดู 4 อย่าง ได้แก่ บุคคลเสี่ยง พื้นที่เสี่ยง กิจกรรมเสี่ยง และช่วงเวลาเสี่ยง โดยบุคคลเสี่ยงต้องแยกบุคคล 4 กลุ่มออกจากกันให้ได้ คือ ไม่มีอาการ ไม่มีเชื้อ ไม่มีอาการ มีเชื้อ ไปพื้นที่เสี่ยงแต่ไม่มีอาการ แพร่เชื้อได้ มีอาการไม่มีเชื้อและมีอาการมีเชื้อ หากสงสัยต้องพบแพทย์เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด-19 ดังนั้นบุคคลเสี่ยงต้องใช้ไทยชนะและตรวจหาเชื้อให้เร็ว พื้นที่เสี่ยงมีการจัดโซนสีแดง ส้ม เหลือง เขียว ในแต่ละจังหวัดก็มีพื้นที่เสี่ยง เช่น ตลาด สนามมวย มีคนจำนวนมากอยู่ด้วยกัน ป้องกันด้วยการใส่หน้ากาก กิจกรรมเสี่ยงคือกิจกรรมที่มีคนเยอะอยู่ใกล้กัน ตะโกนใส่กัน ไม่ใส่หน้ากาก ป้องกันด้วยการใส่หน้ากากและล้างมือบ่อยๆ และช่วงเวลาเสี่ยงคือช่วงเทศกาลหยุดยาว หากมีคนติดเชื้อก็อาจแพร่กระจายเชื้อได้ จึงต้องทำให้ครบ 4 อย่าง คือใส่หน้ากาก วัดอุณหภูมิ ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่าง ดังนั้นการควบคุมโรคให้ได้โดยเร็ว โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาว คือความร่วมมือจากทั้งผู้เสี่ยงที่ต้องไปตรวจหาเชื้อ ผู้ประกอบการ ผู้เข้ารับบริการ และประชาชนต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด